สวัสดีค่ะพบกับปุ้ยสรุดาสกุลวงศ์
และแบงค์ BMW Genius ครับ
มาแล้วค่ะสำหรับ BMW Motor Show Campaign 2020 สำหรับ The 7 G12 รุ่นประกอบในประเทศโฉมใหม่ล่าสุดค่ะ และที่อยู่ข้างๆของปุ้ยนี่นะคะ นั่นก็คือ BMW 745LE xDrive M Sport ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ เสนอราคาที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน standard อยู่ที่ 6,439,000 บาทค่ะ และสำหรับรายละเอียดตัวรถจะมีอะไรเจ๋งๆกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเชิญที่คุณแบงค์เลยนะคะ
สำหรับ BMW 745LE ถูกปรับโฉมใหม่ทั้งภายนอกและภายใน สังเกตได้ชัดจากกระจังหน้าที่มีความโดดเด่นมากกว่าเดิม รับกับไฟหน้าแบบ laser light ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ BMW เครื่องยนต์เบนซินแบบใหม่ ขนาด 3,000 ซีซี 6 สูบ Twin Power Turbo จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังแรงม้ารวมสูงสุดถึง 394 แรงม้า พุ่งทะยานจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยภายใน 5.1 วินาที หรือขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลด้วยระบบไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 60 กิโลเมตรครับ 745LE คันนี้มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วแบบ M ลายใหม่ ที่ให้ความโดดเด่นเหนือใคร จับคู่กับโช้คอัพแบบ Adaptive Air Suspension ซึ่งมอบความนุ่มนวลสูงสุดให้กับผู้โดยสาร แต่ยังคงขับขี่ได้อย่างมั่นใจ The Seven มาพร้อมกับความสะดวกสบายอย่างครบครัน ภายในห้องโดยสารเบาะถูกหุ้มด้วยหนังแท้แบบนาป้า มีระบบควบคุมอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็น รวมถึงฟังก์ชันการนวดผ่อนคลาย ที่จะมอบความสะดวกสบายอย่างสูงสุด พิเศษไปกว่านั้นใน 745LE ยังได้มอบเครื่องเสียงระดับ World Class Bowers and Wilkins ที่ให้กำลังขับสูงถึง 1,400 วัตต์ เสริมสร้างสุนทรียะในการเดินทางอย่างแท้จริง และใน The 7 เท่านั้นที่มีระบบ BMW Executive Lounge ที่จะเปลี่ยนห้องโดยสารธรรมดาของคุณให้กลายเป็นห้องนั่งเล่น
แน่นอนค่ะสำหรับ BMW Motor Show Campaign 2020 รับไปเลยอัปเกรดการรับประกัน BSI เพิ่มขึ้นเป็น 6 ปี หรือ 120,000 กิโล การรับประกันคุณภาพเพิ่มขึ้นเป็น 6 ปี ไม่จำกัดระยะทาง รวมทั้งบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง มอบให้คุณนานถึง 6 ปี ไม่จำกัดระยะทางเช่นเดียวกันค่ะ พิเศษสำหรับ BMW Plug-in Hybrid ทุกรุ่นรับไปเลย Wallbox Charger และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนานสูงสุด 3 ปีค่ะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆ BMW Motor Show Campaign 2020 สำหรับท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และนัดหมายทดลองขับได้ที่ BMW Performance Motors ทั้ง 2 สาขา ทั้งสาขารามอินทราแล้วก็สาขาจรัญสนิทวงศ์ค่ะ แคมเปญดีๆ ต้องที่ BMW Performance Motor เท่านั้น
BMW Performance Motor เท่านั้น